ทาทาสตีล ประเทศไทย หนึ่งในกลุ่มบริษัททาทาสตีล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มธุรกิจทาทากรุ๊ป ที่ประกอบกิจการด้านอุตสาหกรรมและการค้าอันดับหนึ่งของประเทศอินเดีย โดยทาทาสตีลเป็นหนึ่งในสิบผู้ผลิตเหล็กชั้นนำของโลก ที่มีกำลังการผลิตกว่า สามสิบ ล้านตันต่อปี โดยมีฐานการผลิตมากกว่า ยี่สิบหก ประเทศทั่วโลก และมีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า ห้าสิบ ประเทศ นอกจากนี้บริษัททาทาสตีลถือเป็นบริษัทที่มีการเติบโตอย่างยั่งยืน ที่เหมาะกับการร่วมลงทุนและร่วมธุรกิจด้วย ทาทาสตีลได้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ภายใต้ชื่อ ทาทาสตีล ประเทศไทย จำกัดมหาชน ถือเป็นกลุ่มบริษัทผู้ผลิตเหล็กทรงยาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ TATA TISCON ซึ่งประกอบด้วย สาม บริษัทย่อยได้แก่ บริษัทเหล็กสยาม สองพันหนึ่ง จำกัด จังหวัดสระบุรี บริษัท เอ็น ที เอส Steel Group จำกัดมหาชน จังหวัดชลบุรี บริษัทเหล็กก่อสร้างสยามจำกัด จังหวัดระยอง โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ในส่วนของการผลิตเรามีการควบคุมคุณภาพสินค้าในทุกขั้นตอน โดยใช้บุคลากรคุณภาพ พร้อมด้วยกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานสูงระดับโลก เริ่มตั้งแต่การคัดแยกและควบคุมคุณภาพเศษเหล็ก ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตอย่างเข้มงวด นอกจากนั้นเรายังมี Radioactive เพื่อคัดกรองเศษเหล็กก่อนเข้ามาภายในโรงงาน ใช้เตาหลอม Electric Arc Furnace คุณภาพสูง ซึ่งมีการกำจัดสิ่งปนเปื้อนที่มากับเศษเหล็กได้สูง ทำให้ได้น้ำเหล็กที่มีความบริสุทธิ์ จากนั้นน้ำเหล็กที่ได้จะถูกส่งต่อไปยังเตา Ladle Furnace เพื่อทำการปรับแต่งค่าทางเคมีให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด เมื่อได้น้ำเหล็กที่มีคุณภาพตามต้องการแล้ว จะส่งต่อไปยัง Continuous Casting Machine เพื่อหล่อน้ำเหล็กให้เป็นแท่งเรียกว่า Billet โดยใช้กระบวนการ Closed Casting ป้องกันการเกิดปฏิกิริยาระหว่างน้ำเหล็กกับอากาศ โดย Billet ที่ได้จะมีการตรวจสอบคุณภาพ หรือมีการเจียผิวเพื่อกำจัดข้อบกพร่องต่างๆบนผิว billet ออก จากนั้น billet ที่ได้คุณภาพแล้วจะผ่านกระบวนการรีดขึ้นรูปด้วยเครื่องจักรที่มีมาตรฐาน ทำให้ได้สินค้าที่มีขนาดและความยาวที่แม่นยำ โดยมี bar gauge ควบคุมขนาดทุกเส้น ผ่านกระบวนการ Thermal Mechanical Treatment เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางกลของผลิตภัณฑ์ ให้มีความแข็งแรง มีความเหนียวมาก คุณภาพดี มีการตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์อย่างสม่ำเสมอ ทั้งค่าเคมีด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมถึงมีการทดสอบค่าทางกล เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงสุด ตรงตามมาตรฐานในประเทศและมาตรฐานระดับสากล อีกทั้งบริษัทยังมีการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอในทุกๆทาง ทำให้บริษัทได้รับการรับรองจากมาตรฐานระดับโลกต่างๆ ทั้งด้านคุณภาพ สิ่งแวดล้อม และความปลอดภัย ในส่วนของบริการหลังการขาย เรามีทีมบริการลูกค้า ซี เอส ที พบปะดูแลลูกค้าและผู้ใช้งานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรับฟังความคิดเห็นและนำมาวิเคราะห์เพื่อทำการปรับปรุงแก้ไขกระบวนการทำงาน ให้มีความรวดเร็วและแม่นยำ เพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้า นอกจากนั้นเรายังมีทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิต ทำการพัฒนาตัวสินค้าและกระบวนการผลิตตลอดเวลา เพื่อให้ได้สินค้าตรงตามความต้องการของลูกค้า และมีคุณภาพสูงสุดทัดเทียมระดับนานาชาติ มีการให้ข้อมูลสินค้าที่ละเอียด ชัดเจน และอัปเดตอย่างสม่ำเสมอ โดยทีมพัฒนาตลาดเพื่อสร้างความเข้าใจและให้ความรู้กับผู้ใช้งาน มุ่งเน้นให้ลูกค้านำผลิตภัณฑ์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีการตรวจนับและตรวจสอบความเรียบร้อย โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ระบุรายละเอียดผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจน ง่ายต่อการจัดเก็บและนำมาใช้ ทำการจัดส่งด้วยระบบขนส่งที่สะดวก รวดเร็ว ได้มาตรฐาน ถูกกฎหมายขนส่ง สินค้าไม่เสียหาย และเรายังมีการพัฒนาระบบการทำงานในองค์กรอยู่สม่ำเสมอ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งขององค์กร และก้าวทันมาตรฐานระดับสากล ผลิตภัณฑ์ของบริษัทได้แก่ เหล็กเส้นข้ออ้อย เหล็กเส้นกลม บริการตัดและดัด เหล็กปลอกสำเร็จรูป เหล็กลวดสำหรับงานอุตสาหกรรม เหล็กรูปพรรณขนาดเล็ก เหล็กเพลาดำ ผลิตภัณฑ์เหล็กเส้น ผลิตจากเตาหลอม Electric Arc Furnace ซึ่งมีการกำจัดสิ่งปนเปื้อนที่มากับเศษเหล็ก ทำให้ได้น้ำเหล็กที่มีความบริสุทธิ์สูง โดยรวมประกอบไปด้วย เหล็กเส้นกลม และเหล็กเส้นข้ออ้อย เหล็กเส้นกลม มีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน จึงทำให้ได้น้ำหนัก ขนาด และคุณภาพ ตรงตามมอก.มีทุกขนาดให้เลือกใช้ เหมาะสำหรับงานก่อสร้างขนาดเล็กและขนาดกลาง เช่น บ้าน ทาวน์เฮาส์ เหล็กเส้นข้ออ้อย เอส ดี สี่สิบ มีครีบและบั้งที่สูง ช่วยในการยึดเกาะกับปูนดีขึ้น ผ่านกระบวนการ Thermal Mechanical Treatment หรือ ที เอ็ม ที ทำให้มีคุณภาพเพิ่มขึ้น สามารถรับแรงดึงได้ตามมาตรฐานมอก.สำหรับงานก่อสร้างขนาดกลางและขนาดใหญ่ เช่น ถนน อาคาร สะพาน เสาต่อหม้อ และเหล็กเส้นข้ออ้อย เอส ดี ห้าสิบ มีกำลังสูง สามารถรับแรงดึงได้สูงกว่าเหล็กเส้นข้ออ้อยทั่วไป ทำให้ช่วยลดต้นทุนในการก่อสร้าง เนื่องจากสามารถลดปริมาณการใช้เหล็กลงได้กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เหล็กข้ออ้อย เอส ดี ห้าสิบ ภายใต้แบรนด์ TATA TISCON ยังมีความเหนียวสูง สามารถดัดโค้งได้เหมือนเหล็กข้ออ้อย เอส ดี สี่สิบ ทุกประการ จึงสามารถใช้ทดแทนเหล็กเส้นข้ออ้อย เอส ดี สี่สิบ ได้ในทุกโครงสร้าง ทาทาสตีลประเทศไทย ยังเป็นบริษัทผู้ผลิตเหล็กรายแรกในประเทศไทย ที่ผลิตเหล็กต้านแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหว ที่มีคุณสมบัติเหนียวกว่าเหล็กเส้นก่อสร้างทั่วไปมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีคุณสมบัติสอดคล้องกับมาตรฐานเหล็กต้านแผ่นดินไหวในต่างประเทศ อาทิ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ด้วยคุณสมบัติที่เหนียวกว่า ต้านแรงสั่นสะเทือนได้มากกว่า และยึดเกาะโครงสร้างได้นานกว่า ทำให้เหล็กต้านแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหว สามารถชะลอการพังทลายของสิ่งก่อสร้างจากแผ่นดินไหว ซึ่งสามารถช่วยปกป้องชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างปลอดภัย เรายังมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศไทย ทั้งนครหลวง ภูมิภาคต่างๆ และโมเดิร์นเทรด รวมถึงมีคลังเก็บสินค้าขนาดใหญ่ สามารถเก็บสินค้าได้เป็นจำนวนมาก สะดวกต่อการมารับสินค้า และกระจายสินค้าสู่ตัวแทนจำหน่าย นอกจากการผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศแล้ว บริษัทยังมีการผลิตเพื่อจำหน่ายและส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก อาทิ ประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันออกกลาง เอเชียใต้ ประเทศสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย และเกาหลีใต้ และตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการผลิตเหล็กที่มีคุณภาพและน่าเชื่อถือ ยืนยันและการันตีด้วยมาตรฐานและรางวัลที่ได้รับมากมายหลายสาขา เรายังมีการจัดทำกลยุทธ์ด้านการตลาดเพื่อสร้างความเข้มแข็งในตราสินค้า และนำเสนอสินค้าใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า รวมถึงพัฒนาช่องทางการจำหน่ายและการขายแบบออนไลน์ การจัดการทรัพยากรบุคคล โดยมีการคัดเลือกพนักงาน บริหารผลตอบแทนและสวัสดิการ รวมทั้งสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดกำลังใจในการทำงาน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความผูกพันที่มั่นคงกับพนักงาน พร้อมส่งมอบคุณค่าและการบริการที่ดีที่สุด การช่วยเหลือสังคม การรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งคำนึงถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมรอบข้าง เพิ่มความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน และลดการทำลายธรรมชาติจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นอกจากการพัฒนาเชิงอุตสาหกรรม ทาทาสตีลประเทศไทยยังมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจเพื่อเป็นหนึ่งฟันเฟืองที่ช่วยขับเคลื่อนประเทศให้พัฒนาไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยค่านิยมหลัก ห้า ประการ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการดำเนินธุรกิจของเราได้แก่ ความเป็นผู้บุกเบิก คุณธรรม ความเป็นเลิศ ความเป็นหนึ่งเดียว และความรับผิดชอบ เรามีความมุ่งมั่นในการสร้างความปิติยินดีให้กับลูกค้า ด้วยนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ และการบริการที่เหนือระดับสำหรับเหล็กก่อสร้าง ตลอดจนการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ถือหุ้นของบริษัท เราจะทำให้วิสัยทัศน์ของเราบรรลุผลสำเร็จ และการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการรักษาไว้ ซึ่งการทำงานอย่างมีความสุขของพนักงาน และการยึดมั่นในมาตรฐานสูงสุดของการดำเนินธุรกิจอย่างมีจรรยาบรรณ ทาทาสตีล ผู้นำแห่งความน่าเชื่อถือไว้วางใจ ทาทาสตีล